รายงานผลการปฏิบัติงาน การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษาระยะเวลา 1 ปี ของนางพรวิไล วงศิลา ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านดอนเวียงจันทร์ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางพรวิไล วงศิลา เกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2523 อายุ 43 ปี ภูมิลำเนาเกิดที่ บ้านเลขที่ 88 หมู่ 16 ตำบลขวาวใหญ่ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม การศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม อายุราชการ 14 ปี 11 เดือน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนเวียงจันทน์เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ครบกำหนดการปฏิบัติหน้าที่ระยะเวลา 1 ปี 1 วัน ในการดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนเวียงจันทน์ โรงเรียนบ้านดอนเวียงจันทน์ ตั้งอยู่บ้านดอนสวน ตำบลท่าขอนยาง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 มีพื้นที่ 5 ไร่ 1 งาน เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 57 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 7 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู 2 คน พนักงานราชการครู 1 คน อัตราจ้าง 3 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนางพรวิไล วงศิลา เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีเขตพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้าน อยู่ในเขตบริการของเทศบาลตำบลท่าขอนยาง รายงานตามองค์ประกอบและตัวชี้วัด การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารงานวิชาการ นางพรวิไล วงศิลา ได้จัดการศึกษาและบริหารสถานศึกษา โดยยึดจุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และสืบสานพระราชปณิธาน ตามศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 9 เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน ยึดกรอบการดำเนินการตามมาตรการ ระยะเร่งด่วน และระยะยั่งยืนของหน่วยงานต้นสังกัด สร้างความตระหนักและยึดมั่นในค่านิยมเดียวกัน ทำงานอย่างมีเป้าหมาย ทุกฝ่ายร่วมพัฒนา สร้างศรัทธาด้วยคุณภาพ โดยร่วมกันดำเนินงานดังนี้ 1. จัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนรายบุคคล 4. มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น ส่งเสริมให้ครูศึกษาดูงาน สนับสนุนให้เข้าอบรมทั้งหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานอื่น ทั้งรูปแบบปกติและรูปแบบออนไลน์ 5. มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามบริบทความเหมาะสม ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาดูแลสุขภาพกาย โดยการจัดกิจกรรมเต้นแอโรบิกทุกวันอังคารก่อนเลิกเรียนวันละ 45 นาที 6. มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีสวนมะนาวที่นักเรียนเรียนรู้เรื่องการตอนกิ่งมะนาวด้วยตนเอง มีห้องเรียนที่น่าเรียนรู้ มีการจัดมุมประสบการณ์การเรียนรู้ 7. มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งการเรียนในรูปแบบออนไซต์ปกติ รูปแบบออนแฮนด์ และรูปแบบออนไลน์ 8. มีระบบนิเทศกำกับติดตาม เยี่ยมชั้นเรียน ประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน ด้านการบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา นางพรวิไล วงศิลา ได้ดำเนินการบริหารงบประมาณ จัดทำแผนการบริหารงบประมาณ ดำเนินกิจกรรมระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา จัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา ดำเนินการตามระเบียบพัสดุ จัดทำเอกสารหลักฐานให้เป็นปัจจุบัน โดยร่วมประชุมคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง ดำเนินตามแผนบริหารงบประมาณ มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น อาทิ จัดทำผ้าป่าเพื่อพัฒนาการศึกษา ปรับปรุงซ่อมแซม เปลี่ยนเสาอาคารเรียนที่ชำรุด ให้อาคารเรียนมีความมั่นคง แก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังใต้อาคารเรียน ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่ของยุง ตลอดจนสัตว์มีพิษต่างๆ ให้มีความปลอดภัยต่อผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มาติดต่อราชการ ด้านการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการดำเนินการจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล ดำเนินการตามแผนงาน มีการบริหารจัดการบริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ภายใต้ความขาดแคลนของบุคลากร มีครูไม่ครบชั้น มีการจัดครูเข้าสอนควบชั้นเรียนบางชั้น ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา จ้างครูอัตราจ้างจากเงินอุดหนุนจำนวน 1 คน รายได้สถานศึกษาจำนวน 2 คน โรงเรียนบ้านดอนเวียงจันทน์ได้ดำเนินการขอความช่วยเหลือ จากชมรมจากนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม มาช่วยการดำเนินจัดกิจกรรมทางโรงเรียน ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนได้รับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม ด้านการบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป จัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป ดำเนินการตามแผนบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ ดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด ประสานความร่วมมือ บ้าน วัด รัฐ โรงเรียน ให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาให้มากที่สุด โดยมีการประชุมวางแผน จัดทำโครงการ กิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกัน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น และผู้ปกครอง เพื่อสร้างความเข้าใจ และทำงานร่วมกัน โรงเรียนยังได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษาด้วยดีมาตลอด อาทิ การระดมทุนเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน เปลี่ยนเสาอาคารเรียนที่ชำรุด ยกปรับพื้นเพื่อป้องกันน้ำท่วม ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จากชุมชน 4 หมู่บ้าน ด้านผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการขั้นพื้นฐาน นางพรวิไล วงศิลา มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ เป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ได้ศึกษาข้อมูลภายนอกและภายใน ร่วมกับคณะครูและบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน วิเคราะห์สภาพปัจจุบัน จากการรายงานผลปฏิบัติงานประจำปี ระบบประกันคุณภาพภายใน แล้วสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนา และเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้นเชิงนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 ใช้รูปแบบ GD Sure Model ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ของโรงเรียนบ้านดอนเวียงจันทน์ ผลงานนักเรียน 1. ผลการทดสอบระดับชาติ NT ปีการศึกษา 2565 ได้คะแนนเฉลี่ย 68.64 มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 2. ผลการทดสอบการอ่านออกของผู้เรียน RT ปีการศึกษา 2565 ได้คะแนนเฉลี่ย 85.00 มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 3. ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ปีการศึกษา 2565 ได้คะแนนเฉลี่ย 38.10 4. ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2565 5. ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน ระดับชั้นป.4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2565 6. ได้เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมการแข่งขันการคัดลายมือ ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2566 ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองท่า 7. ได้เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือ ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2566 ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองท่า ผลงานครู 1. นายชวนันท์ อันนอก ได้รับเกียรติบัตร ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2565 และได้เกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 2. นางสาวนิตยาทองนิน ได้รับเกียรติบัตร ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2565 3. นางสาวขนิฐาพัฒนโชติ ได้รับเกียรติบัตร ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2565 ผลงานผู้บริหาร 1. นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2565 และได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้น ป.1 ถึง ป.3 และรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน ระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 2. ได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารสถานศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 3. เป็นผู้ใฝ่หาความรู้ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จนได้รับวุฒิบัตรสำเร็จการฝึกอบรม หลักสูตรพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา 4. ได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นศิษย์เก่าดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2565 จากสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม 5. สถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ด้านการให้ความร่วมมือในการปฏิบัติภารกิจ การจัดการศึกษาสู่คุณภาพ โดยการมีส่วนร่วมในสถานศึกษา นางพรวิไล วงศิลา ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเลขา ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองท่า เข้าร่วมประชุม และเป็นคณะทำงานของศูนย์ทุกภารกิจ เป็นคณะทำงาน ตำแหน่งผู้ช่วยเหรัญญิกของสมาคมผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา อำเภอกันทรวิชัย เป็นคณะทำงาน จัดงานวันครู จัดงานแสดงมุทิตาจิต แก่ผู้เกษียณอายุราชการของอำเภอกันทรวิชัย เป็นคณะทำงานตามคำสั่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย เช่น เป็นคณะกรรมการดำเนินการนิเทศบูรณาการ โดยใช้พื้นที่การศึกษาเป็นฐาน ตามรูปแบบ MK1 Model ประจำปีงบประมาณ 2566 ด้านการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร โรงเรียนดำเนินการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ จดหมายข่าว ประชาสัมพันธ์ ข่าวสารในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ประชาสัมพันธ์กิจกรรม โครงการทุกกิจกรรม และรายงานผลให้สาธารณชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง ผ่านช่องทางเพจ Facebook กลุ่มไลน์หน่วยงานต่างๆ และช่อง YouTube ของโรงเรียน สวัสดีค่ะ